การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีและจังหวัดชัยนาทเชิญชวนท่องเที่ยวในเส้นทางเที่ยวปลูกป่ากินอาหารถิ่นเช็คอินชัยนาทเพื่อสัมผัสวิถีชีวิตวัฒนธรรมและอาหารถิ่นของชุมชนเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์ตาลโตนดที่บ้านคนรักตาลอำเภอสรรบุรีกับ 5 ฐานการเรียนรู้เช่นการเก็บน้ำตาลสดจากต้นทำน้ำตาลโตนดขนมตาลและร่วมปลูกต้นทองอุไรไม้ประดับเป็นต้นกิจกรรมเดินป่าชมพันไม้สมุนไพรการแช่เท้าเพื่อสุขภาพและพิธีบวชป่าที่บ้านบุทางรถแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศป่าชุมชนเขาราวเทียนอำเภอหันคาและสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอาทิตลาดเก่าหันคาริมน้ำท่าจีนไหว้พระที่วัดไกลกังวลและวัดห้วยซุงชิมก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดที่ร้านแม่สามปลื้มร่มรื่นด้วยสระน้ำมรกตและทุ่งนาชมสวนส้มโอโชคชัยแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรปิดท้ายที่ร้านกาแฟเนรมิตคาเฟ่ท่ามกลางธรรมชาติวิวทุ่งนาและภูเขากิจกรรมดังกล่าวเป็นโครงการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงรุกของจังหวัดชัยนาทที่มีความพร้อมในทุกด้านทั้งธรรมชาติวัฒนธรรมวิถีชีวิตชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่รอการมาเยือนของนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ